ทำไมถึงเกิดแฮชแท็กสมรสเท่าเทียมเท่านั้นสรรเสริญนักข่าวมือถือ ก่อนอื่นนะครับต้องมาทำความเข้าใจก่อนว่าพรบคู่ชีวิตกับพรบคู่สมรสเท่าเทียมเนี่ยมันต่างกัน ตัวพรบคู่ชีวิตเนี่ยให้คู่รัก LGBTQ นะครับเป็นคู่ชีวิต โดยมีสิทธิและสวัสดิการครอบคลุมแค่บางส่วนเท่านั้น อย่างการขอสัญชาติอย่างเงี้ยเราทำไม่ได้ จะเป็นการรับหมั้นหรือว่าการขอลดหย่อนภาษีเนี่ยคู่ชีวิตทำไม่ได้ แต่กลับกันนะครับตัวพรบสมรสเท่าเทียมเนี่ยคือคู่รัก LGBTQ เนี่ยเป็นคู่สมรสที่มีสิทธิและสวัสดิการเท่าเทียมและเสมอภาค ไม่มีการแบ่งแยกใดๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพศชายหรือว่าเพศหญิงหรือว่า ไม่จำกัดเพศชายหรือเพศหญิงนะครับ ครอบคลุมทุกเพศสภาพ ในพรบสมรสเท่าเทียมนะครับ ผมเนี่ยชอบ ในพรบสมรสเท่าเทียมนะครับ ผมเนี่ยชอบคำในพรบสมรสเท่าเทียมนะครับ ผมชอบถ้อยคำที่เป็นกลาง ในพรบสมรสเท่าเทียมนะครับ สิ่งที่ผมชอบที่สุดเนี่ยก็คือ ในพรบทางเพศนะครับ ผมชอบถ้อยคำเป็นกลางทางเพศมากๆ อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเราจะเรียกพ่อแม่เนี่ย ไม่ว่าจะเราไม่ต้องเรียกคำว่าพ่อเรียกแม่ละเรียกบุพการี ส่วนการเรียกสามีหรือว่าภรรยาเนี่ยไม่จำเป็นต้องเรียกแล้ว เราเรียกคู่สมรสได้เลยนะครับ ส่วนสุดท้ายเนี่ยสำหรับคนที่จะเรียกคนนี้ผู้ชายคนนี้ผู้หญิงเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเรียก เราเปลี่ยนเป็นบุคคลแค่นี้เอง ดังนั้นเนี่ยความรักที่เกิดขึ้นระหว่างคนสองคนเนี่ยนะครับ มันก็คนเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้ชายผู้ชายผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิง หรือเป็นเพศสภาพอื่นๆ